นี่ครับพี่น้อง
แม่นตอนนั้น
บรรยากาศฝนตกเนาะ
วาสนาสูง
นี่ลูกอีดำเนาะครับ
ถ้าผู้เลี้ยงก็อยู่ยากอยู่
นี่
มันอยู่ยังไง
ตัวแม่นะครับนี่ สีดำตัวแม่ครับ นี่เต้าโตโต ปลา
มากกันแค่กันเด้อหลายเลย
แล้วก็นี่ครับ นี่น้องตัวดำอีกตัวหนึ่ง นี่ ตัวแม่ เฮ้มีครูพร้อมได้นี่หิวนมเอาไป นี่เดี๋ยวจะเอาน้องลายวัวให้ดู ลายวัวมานี่ นี่ครับ น้องลายวัว
ตอนพวกเอามาเลี้ยงมันตัวเท่านี้ไหม
นี่ครับ
ใช่พี่
เนาะ
นี่ น้องลายวัวครับผม
พอเดินได้
ตึ๊บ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  นี่ตัวผู้ครับ นี่ ตัวผู้ตัวเดียว ของแม่อีดำนี่ตัวผู้ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณเกือบเดือนแล้วมั้งครับนี่ นี่ครับเลี้ยงไปละ น่ารักขนาด ตั้งเสื้อนะเด้อครับซีโต ของแม่อีดำ นี่ครับ ลูกอีตาลครับ แม่บอยู่ไปสายบนี่ลูกอีตาลหาโต ไปให้เบิง อันนี้ตัวผู้ครับ นี่ตัวผู้ ตั้งเสื้อนะครับ นี่ตัวผู้ตัวแรก ลูกอีตาลตัวผู้ตัวแรก ก็ อันนี้ก็ตัวผู้ นะครับตัวผู้ หลังอานครับ ตัวผู้หลังอานสองตัว อันนี้ตัวแม่
เฮ้ยใหญ่
นี่ ตัวแม่ จื้อตัวแม่ อันนี้ก็ตัวแม่อีกสองตัวนี่ มีตัวตาหักเลยตาเลี้ยงลูกอ้วนขนาดเลย นี่ ตุปุ เจเอ นี่ น้องผู้หญิง น้องผู้หญิง จึ๊บอันนี้น้องผู้หญิงสามตัวเรียงกันเลยน้องผู้หญิงครับ นี่ น้องกระโปกหลังอาน มานี่ตัวนี้ ตัวคู่ดีขนาดเลยตัวนี้ตัวดำนี่ นี่ น้องกระโปกหลังอานครับ คู่ดีขนาดเลย ลูกอีตาลครับตัวนี้ เอา น้อยๆก็กินหัวอาหารเป็นแล้วได้เดี๋ยวนี้ กินกิน แย่งกันกิน นี่ น้อยๆก็กินหัวอาหารได้แล้ว นี่เนาะแม่มันเนาะตาลตาลนี่ แม่มัน เป็นแบบคล้ายๆม้าจอกคล้ายม้าปลาครับ เป็นแบบม้าจอก ม้าปลา อีตาล ลูกก็สีน้ำตาลเบิดสุโต นี่ครับ น้องมะลิมีเดอะแก๊งนะครับ พาน้องๆ5ตัวของลูกแม่อีตาลครับ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
มาเล่นของน้องมะลินะครับ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งข้อนะครับ เดี๋ยวมา
เอามาเบิดเลยบ่
เอามาให้ชม
เอามาตัว
นี่ครับ เดอะแก๊งครับ เดอะแก๊งของมะลิครับ เอาออกมาเล่นด้วยกันครับ มะลิดีใจเลย มีเพื่อนเยอะครับ เดอะแก๊งนะครับ พี่สาวคนโตนะฮะอันนี้ พี่สาวคนโตต้องเลี้ยงดูนะฮะ นี่ความน่ารักครับ นี่ครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาหากล้องด้วยครับ นี่ครับ มาแล้วแล้วเฮ้ย นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห กระโดดโอ๊ะ คันเขียวได้นอ มานี่ มาแล้วเร็ว มานี่กระโดดปึ๊บกระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มักหยอกครับมักหยอก มานี่ เดี๋ยวน้ำเน่
ใช่นะครับผู้วางของบริษัท
มาส่องความน่ารักของน้องหมาครับ หลับปุ๋ยเลย นี่ครับ หมาเด็กก็น่ารักแบบนี้แหละครับ หลับ ขดกองกันเลยครับ น่ารักมากเลย ลืมตามองด้วย น่ารักจังเลย